ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อการจากไปของหมอลำชื่อดังระดับตำนานสาธิตทองจันทร์เจ้าของเสียงร้องในหมอลำกลอนฮิตมากมายเช่นปากโกรธใจคิดถึงความรักเหมือนควันบุหรี่กลับเถิดจันจ๋าหยุดน้ำตาเถิดน้องลาสาวหนองคายเป็นต้นสาธิตทองจันทร์หรือนายสานิตชัยทองศรีได้เกิดอาการวูบกระทันหันจนได้รับการส่งตัวเข้าห้อง ICU ของโรงพยาบาลมหาสารคามเมื่อปลายเดือนสิงหาคมโดยอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์ท่ามกลางความห่วงใยของครอบครัวญาติมิตรที่ทราบข่าวอย่างไรก็ตามอาการของสาธิตทองจันทร์ก็ไม่ดีขึ้นเวลาผ่านมาเกือบถึง1สัปดาห์หมอลำชื่อดังก็เสียชีวิตลงเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 6 กันยายน ปี 2568 สิริอายุ 68 ปีโดยทาง Facebook สาธิตทองจันทร์ได้โพสต์แจ้งข่าวเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 6 กันยายน ปี 2568 ว่ากราบลาแฟนๆถ้าชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นพี่นิดคนเดิมให้ไอ้นิดเกิดมารับใช้แฟนเพลงคือเก่าไอ้นิดขอโทษแฟนเพลงที่บ่สามารถร้องเพลงให้ฟังได้อีกต่อไปขอบคุณเจ้าภาพทุกคิวงานจนถึงปี 2569 กำหนดการจะแจ้งทางเพจอีกทีนะครับ #สาธิตทองจันทร์พี่นิดคนเดิม
สาธิตทองจันทร์มีชื่อจริงว่านายสานิตชัยทองศรีเกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2500 เป็นคนบ้านหนองหูลิง ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นลูกคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 7 คนของคุณพ่อบุญใส คุณแม่บุษบา ชัยทองศรี ครอบครัวมีอาชีพทำนา เด็กชายสานิตรักเสียงเพลงมาตั้งแต่ยังเด็กประกอบกับคุณพ่อชอบเป่าแคน เขาจึงอินกับการร้องการลำเรื่อยมาจนเติบใหญ่ หลังเรียนจบการศึกษาภาคบังคับชั้นป .4 จากโรงเรียนบ้านหนองหูลิงที่บ้านเกิด เขาก็บวชเณรอยู่ 3 ปี ได้ร่ำเรียนนักธรรมจนสอบได้นักธรรมตรี แล้วสึกออกมาทำนาที่บ้าน แต่ทำอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ ความรักเสียงเพลงเสียงลำ ความอยากเป็นหมอลำก็เต้นระอุอยู่ในหัวใจวัยหนุ่มของเขา เล่ากันว่าหนุ่มสานิตเคยขอพ่อขอแม่ว่าอยากจะไปสมัครเป็นหมอลำ แต่ก็ถูกทัดทานห้ามไว้ อย่างไรก็ตามหนุ่มสานิตในยามนั้นรู้แน่แก่ใจว่าตัวเองชอบด้านนี้จนไม่อาจหักห้ามใจได้ เขามุ่งมั่นฝันใฝ่ที่จะก้าวเดินบนถนนนักเพลงให้จงได้ แล้ววันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อเสี่ยงดวงเข้าวงการ โดยแอบขโมยข้าวเปลือกของพ่อไปขาย พอได้เป็นค่ารถแล้วพเนจรเพ่นจากกาฬสินธุ์บ้านเกิดไปเผชิญโชคที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งยามนั้นชุกชุมด้วยคณะหมอลำและสำนักงานวงดนตรี หนุ่มน้อยสานิตประเดิมเริ่มการล่าฝันด้วยการไปสมัครอยู่กับวงหมอลำคณะเล็กๆก่อน ร่อนเร่จากวงนั้นไปวงนี้ สู้แบบไม่เกี่ยง เอามันทุกท่าเพราะใจรักทางนี้ สุดท้ายเขาได้ไปสมัครอยู่กับวงดนตรี ชื่อดังคือวงดนตรีศักดิ์สยามเพชรชมพู ในตำแหน่งคอนวอย มีหน้าที่คอยแบกหาม คอยขนเครื่องดนตรีข้าวของจิปาถะนานๆทีจึงมีโอกาสดีได้ร้องเพลง เพลงที่เขาใช้ร้องหน้าเวทีช่วงนั้นก็มีเพลงข้าวไม่มีขายรักจางที่บางปะกงใครลืมใครก่อนของสอนเพชรสอนสุพรรณ สดใสรุ่งโพทอง และสายันสัญญา ในช่วงแรกที่เริ่มตามฝันนี้หนุ่มสานิตชัยทองศรีเคยได้อัดแผ่นเสียงครั้งหนึ่ง ในเพลงที่มีชื่อว่าตำแหน่งชาวนา แต่ว่าอัดแล้วก็ไม่มีการส่งเสริมเท่าไหร่นัก ไม่มีการตัดแผ่น ให้นำไปแจกกับโฆษกรายการวิทยุ ซึ่งในห้วงยามนั้นถือว่าเป็นช่องทางหลักในการโปรโมทเพลง จากนั้นเขาจึงย้ายมาประจำอยู่ที่วงสุภาพดาวดวงเด่น และมีโอกาสบันทึกเสียงคู่กันกับหัวหน้าวงอยู่เสมอ แม้ว่าผลงานบันทึกแผ่นเสียงในช่วงนี้ของเขาจะยังไม่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงเท่าที่ควร แต่แรงใจของเขายังไม่หมดสิ้น เขายังเดินหน้าสู้ต่อไป ยังเปี่ยมหวังว่าสักวันคงจะสำเร็จ ต่อมาวงดนตรีสุภาพดาวดวงเด่นได้เลิกวง หนุ่มสานิตจึงได้ไปร่วมงานกับวิทูลวงไกรแห่งคณะเงาฟ้าอัศวิน จากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับคณะรอรุ่งเรืองศิลป์ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อคณะเป็นคณะลูกอีสาน 100% มีการรับงานในรูปแบบวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำที่วงหมอลำคณะรุ่งเรืองศิลป์นี้เองที่หนุ่มสานิตได้พบกับครูเพลงคู่บุญที่ในเวลาต่อมาได้ปั้นเขาจนโด่งดัง ครูเพลงท่านนี้ก็คืออาจารย์คำเกิงทองจันทร์ความจริงแล้วหนุ่มสานิตเคยได้ยินกิตติศัพท์ฝีมือด้านการเขียนกลอนลำและเคยเจอตัวอาจารย์คำเกิงทองจันทร์มาก่อนแล้วในช่วงที่เขายังอยู่ในสังกัดวงสุภาพดาวดวงเด่นแต่ตอนนั้นเป็นการเห็นกันเฉยๆยังไม่ได้ทำความรู้จักกันเมื่อมาเจอกันอีกครั้งกับอาจารย์คำเกิงที่หมอลำคณะรุ่งเรืองศิลป์เขาจึงเข้าไปกราบขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์และเรียกอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ว่าพ่อทุกคำเพราะเคารพและศรัทธาฝีมือของท่านมากจนกระทั่งอาจารย์คำเกิงจะลาออกจากวงรอรุ่งเรืองศิลป์หนุ่มสานิตก็ได้เข้าไปกราบและจับมือท่านพลางบอกเสียงสั่นว่าอาจารย์อย่าลืมผมนะอาจารย์ไปไหนผมจะตามไปรับใช้ด้วยด้านอาจารย์คำเกิงทองจันทร์เคยกล่าวถึงหนุ่มสานิตหรือสาธิตทองจันทร์ในเวลาต่อมาว่าเป็นเด็กคนเดียวที่ผมมองเห็นความสามารถในน้ำเสียงพลังของความกตัญญูรู้คุณเด็กคนนี้มีเต็มเปี่ยมผมรักเขามากและปรารถนาที่จะเห็นเขาสุขใสในถนนบันเทิงสายนี้ไปอีกนานแสนนานคำกล่าวนี้ไม่เกินเลยความจริงแม้แต่น้อยเพราะหลังจากนั้นไม่นานอาจารย์คำเกิงซึ่งได้มาตั้งคณะทองจันทร์โปรโมชั่นก็ได้เขียนกลอนลำให้กับสาธิตทองจันทร์และพาเขาไปฝากอยู่กับเฮียจุนในห้างกรุงไทยแผ่นเสียงเทปซึ่งให้การสนับสนุนการบันทึกเสียงของหนุ่มสานิตซึ่งบัดนั้นเขาได้กลายเป็นนักร้องหมอลำน้องใหม่นามว่าสาธิตทองจันทร์โดยประเดิมร้องเพลงชุดแรกคือชุดหยุดน้ำตาเถิดน้องปรากฏว่าเพลงหยุดน้ำตาเถิดน้องดังมากในภาคอีสาน
เพียงครั้งเดียวที่เจอกัน เก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอ เมตตาแต่สงสารเธอ เสียจนเสือน้ำตาตกไป
แจ้งเกิดให้สาธิตทองจันทร์โด่งดังสำเร็จสมใจก่อนที่จะมีงานเพลงงานกลอนลำชุดอื่นๆตามมาอีกมากมายเช่นเพลงรักแท้คือแม่ผมแก้วหลงกรุงปากโกรธใจคิดถึงเป็นต้นพร้อมทั้งมีเพลงและหมอลำกลอนฮิตที่โด่งดังอมตะมากมายเช่นปากโกรธใจคิดถึงผิดหรือที่จนความรักเหมือนควันบุหรี่ลาสาวหนองคายกลับเถิดจันจ๋า และเพลงมือสังหารเป็นต้น สาธิตทองจันทร์ได้ชื่อว่าเป็นหมอลำที่มีผลงานการอัดเสียงมากที่สุดคือมากกว่า 30 ชุด และทุกชุดได้รับความนิยมอย่างสม่ำเสมอ แม้จะไม่ถึงขนาดโด่งดังทะลุฟ้าทั่วประเทศ แต่ก็ขายดีอยู่เรื่อยๆ และมียอดจำหน่ายสูงทุกชุด เขาเป็นนักร้องที่ได้รับคำชมว่าเป็นลูกศิษย์กตัญญูเพราะไม่ว่าเขาจะโด่งดังแค่ไหน ก็ยังอยู่กับครูคำเกิงทองจันทร์ที่ปั้นตนขึ้นมา โดยไม่คิดหนีไปไหนจวบจนท่านเสียชีวิต เอกลักษณ์ของสาธิตทองจันทร์คือเป็นหมอลำคนเดียวที่สวมแว่นสีชาร้องเพลง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และร้องลำไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีลีลาโยกย้ายสายเอวนัก แต่เพลงของเขาสามารถครองใจนักฟังเพลงฟังลำมาอย่างยาวนานจวบจนถึงปัจจุบัน สาธิตทองจันทร์หมอลำรุ่นใหญ่ชื่อดัง ยังคงรับงานร้องเพลงทั่วไป แต่ไม่ได้ทำวงดนตรี รับเชิญทุกวงใครจ้างเข้าไป นอกจากงานร้องเพลงแล้ว เขายังทำธุรกิจขายน้ำดื่ม ยี่ห้อพี่นิดสาธิตทองจันทร์โดยมี2สาขาที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม และอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์และเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆให้ลูกสาว ซึ่งมีบริการเติมน้ำมันด้วยสำหรับทายาทที่สืบทอดอาชีพร้องรำนั้น สาธิตทองจันทร์ก็มีลูกชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักร้องใช้ชื่อนักร้องว่าสาธุทองจันทร์
ขอให้ดวงวิญญาณของอ้ายนิดสาธิตทองจันทร์พี่นิดคนเดิมหลับให้สบาย และไปสู่ภพภูมิที่ดีงามด้วยเทอญและขอขอบคุณที่ฝากเสียงร้องเสียงลำไว้ให้แฟนเพลง คนรุ่นหลังได้ฟังตลอดกาล
และกิ้งไปมาถึงเจ็บเพลง เซ็งตัวเองเป็นตาหน่าย ปากบะเบียเขาหลายบอด